โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังกับผมปาโก้นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาเล่นเกม ที่ได้รับคะแนนโหวตไปนั่นก็คือเกม ประเทศนั่นเองครับ ที่เป็นแบบว่าลูกบอลนะลูกบอลประเทศนะครับเนี่ยแบบนั้นแหละ แล้วก็วันนี้เนี่ย โอ้โห เป็นเกม มีหลายเกมแบบเลยครับเกมนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยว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 ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย โอเค เกมนี้เนี่ย โอ้โห ตกห้ามตกโลกเด็ดขาดครับต้องช่วยพวกนี้ไว้ครับ ห้ามตกโลกเด็ดขาด ผมขอเรียกเกมนี้ว่าเกมตกโลก simulator แล้วกันนะครับ เหี้ยชื่อแปะๆอีกแล้ว ตกโลก simulator เดี๋ยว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 โอเคเฮ้ย มันกดวางไม่ได้อ้า ตายไปแล้วหนึ่งศพหนึ่งศพครับทุกคน ตกโลกอะ simulator ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตายไปแล้วหนึ่ง
ตกโลก simulator โคตรฮาเลย
ตายไปแล้วอีก game over มา ตาย อย่านะอย่านะประเทศไทย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลืมวางตรงกลางลืมวางตรงกลาง อย่านะอย่านะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยตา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 ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้มาสองมาสองแย่แล้วไงจูแย่แล้วไงมันมาสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาสองนี่ยากกว่าเดิมนะเลยอย่านะอย่านะอย่านะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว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  ตายเฉยเลยตกโลกตาย simulator เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 กดกดกด โอเคเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละโอ้โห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 โหดโหด โอ้ยเล่นยากเหมือนกันนะเล่นไปนานๆนี่เล่นยากมากทุกคนโอ้โหเล่นนานๆนี่เล่นยาก ไอ้สัส เอาใหม่ game over ไม่มีอะไรหรอเกมนี้เนี่ย โอเคข้ามไปเกมต่อไปเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในอีกเกมหนึ่งแล้วครับเป็นเกมที่ผมเคยทำคลิปไปครับเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมชอบใช้ไอ้ฟิลิปปินส์นะเพราะว่ามันทำ combo ได้ดีครับโอเค โอเคยิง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 เกมนี้เนี่ย โอเคมาแล้วก็ ตายไปตายแมว ต้องยิงยานอวกาศให้มากที่สุดนะ โอ้โหไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเกมนี้เนี่ยเอ้ย ยิงตาย ยิงได้ยังไงวะโอ้โหเมื่อกี้มันยิงโดนได้ยังไงวะ โอ้โห แล้วตอนนี้เออเหอะเออเหอะยิง ยิงไปเลยอะตาย อื้อหือ ไหน damage 8เลยครับ เจ้าโปแลนด์ damage 8ครับ เออ ตาย ตายเฮ้ย simulator มา ลุย ยิงต่อเลย ยิงต่อ ยิงต่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยไม่ได้แล้ว ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ damage 3ครับ แต่มันทำ combo ได้ดีมากครับ เข้ามาหลายๆตัวครับ โอ้โห แต่ว่าแค่ตัวเดียวนี้ถึงแม้ damage 3แต่แค่ตัวเดียวเอาอยู่กันเยอะมาก โอ้โห แค่ตัวเดียวนี้สามารถยิงไอ้สีฟ้าตายได้เลยนะ ดูเนี่ย ทีเดียวตายอ่ะ ยิงไอ้สีฟ้าทีเดียวตายดู มันยิงเป็นระเบิดอ่ะ โหดมากครับ แต่ละตัวนี่ก็โหดอยู่แล้วโอ้โห แล้วมันเยอะมากนะ แล้วมันเยอะมากนะ เออ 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 เอาเจ้าบักฟิลิปปินส์มาเลย อ่ะ ยืน ยืน ใครมาก็ตายกันหมดเลย ใครมาก็ตาย ไอตัวนี้นี่ยิงสีส้มสองทีตายนะ แต่ผมบอกได้เลยชอบใช้ฟิลิปปินส์ไว้ตรงนะ ดักทางเข้าเยอะๆครับ ถ้าเอาฟิลิปปินส์มาดักทางเข้านี่ผมว่า โอ้โห ไอพวกนี้ยิงยากแน่นอนครับ โอเค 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 พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ผมค่อยเจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้า เพราะว่าขออัดเพียงแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าอัดยาวกว่านี้ครับ ผมว่า โอ้โห โอ้โห อัปโหลดนานครับ โอเค พอแค่นี้แหละ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทยสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม